ต้องลงโทษยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ 12 ท่าใหม่ ทบอยากรู้หรือไม่ ไปดู ท่าที่ 1 ยกเข่าบิดลำตัว ท่าที่ 2 นอนปั่นจักรยานยกแขน ไปต่อ ท่าที่ 3 กระดานคว่ำลำตัวต้องแนบขนานกับพื้น ท่าที่ 4 ลุกนั่งบิดลำตัว ท่าที่ 5 ก้าวย่อ ท่าที่ 6 นอนตะแคงตั้งศอกยกขา ท่าที่ 7 กระโดดตบ ท่าที่ 8 ดันพื้น ท่าที่ 9 ดันพื้นละมือกางแขน ท่าที่ 10 แมงมุมแตะสลับ ส่วนท่าที่ 11 ปีนเขา ท่าที่ 12 วิ่งยกเข่าสูง